พาหลานน้อยเข้าสวนมาตัดกะหล่ำจ้า มาเบิ่งกะหล่ำปลูกใส่อากาศร้อนๆ 40 องศา สภาพสิเป็นจั่งใดแหน่จ้ะพี่น้อง ปลูกถิ่มๆไว้จ้ะ เอาลืมทักทายท่านผู้ชมลูก สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับ
นี่หัวเพิ่นพี่น้อง เบิ่งมือใหญ่ๆ
ใหญ่กว่ามือเขาอีก
แก่นล่ะ แก่นล่ะจ้ะ พอตัดแล้ว ลูกเพิ่นแทงออกแล้วนี่
ไป
นี่ พอตัดแล้ว ตัดเลยท่านว่า
ตัดเลย
นี่ตัดหัวพี้ตัวลูก นี่เบิ่งแม่สิบอก ตัดเทิงต้นนี้ขึ้นมาเด้อ ตัดพี้เด้อ
นี่บ่
ถ้ากินลูกเพิ่นนำ ตัดเป็นบ่ล่ะลูก หึ เออ เออ ได้บ่ล่ะลูก ราคากะหล่ำช่วงนี้ก็บ่ฮู้ว่ากิโลละเท่าใดจ้ะ เอามาให้กล้องเบิ่งก่อน โอ้ หนักดีอยู่เนาะลูกเนาะ
ตัดเลย
กะหล่ำปลูกแต่พันธุ์หนักจ้ะพี่น้อง
หนักดีอยู่
ตัวนี้มันเป็นสองหัวลูก
สองหัว
ต้นเดียวมันแตกออกเป็นสองงา
เออ
เออ นี่ตัดเลย ตัดเลย ตัดพี้ละสูงๆพี้ เพื่อได้กินลูกมันอีก ตัดเอาไปเบิดเลยมื้อนี้ ปลูกใส่กระถางเบอร์ 12 นิ้วเด้อจ้ะพี่น้อง กระถางที่ใส่ในสวนนี่ส่วนมากสิเป็นกระถางเบอร์ 12 นิ้ว
มันคือบ่ขาด
โอ้ มันก็ขาดแล้วนี่เด้
นั่นแหละ
เออ กะหล่ำน้อยๆเว้ย พี้หัวหนึ่งลูก พี้หัวหนึ่ง ท่านว่า ใบมันก็ต้องแกะออกเด้อจ้ะบาดนี้ ถ้าลูกเพิ่น ถ้ากินลูกเพิ่น
แกะออก
ให้เพิ่นป่งใหม่
หนอนมากิน
ฝนตกต่อกัน 3-4 มื้อแล้วเนาะ แม่นบ่ท่านว่า
แม่น
เออ นั่นล่ะ ตัดเอาแต่หัวเพิ่น พี้เด้ลูกเตรียมสิออกแล้ว นี่ตัดเพียงนี้เด้อลูกเด้อ ถ้ากินลูกมันต่อ มีดก็บ่เข้า <laughs> เข้าหลายก็สิบาดมือเนาะ ท่านว่าเนาะ อ้าว เก่งเก่งเก่ง เออ นี่ก็ไปแกะออกจ้ะ ระวังมือเด้อลูกเด้อ
แม่ สีดำๆมันคืออิหยัง
สีดำๆมันคือเป็นโรคล่ะลูก มีแนวมาเจาะมัน
อ๋อ
กะซ่างมัน เฮาก็แกะออก เฮาก็กินได้คือเก่าทางในมัน
ข้างในมันบ่แม่นสีดำมันบ่
แม่น ตัดเบิดเลยท่านว่า
ตัดไปเลย
ปุ๋ยที่ใส่ก็สิเป็นขี้งัวจ้ะ กับขี้ไก่ ปลูกถิ่มไว้บ่ได้ดูแลจ้ะ ก็มาเบิ่ง โดนๆมาเบิ่งแต่หนอนแต่บ้งให้แน่ล่ะ ยามกลางคืน <laughs> แต่ว่าฮ้อนๆ ว่างหั้นบ่มีหนอนจ้ะพี่น้อง เออ งามงาม
ได้สี่แล้ว
เออ
โอ้ ได้ห้า
นั่นละ เอาใบมันออกก่อนก็ได้ลูก เออ ช่วงที่เฮาเลี้ยงกระต่าย ใบมันเอาให้กระต่ายเนาะ ธันวาเนาะ
แม่น
เก็บอยู่ซุมื้อจ้ะ ถ้าบำรุงดูแลรักษาดีๆ หัวหนึ่งก็เกือบกิโลอยู่เด้พี่น้อง ปลูกใส่กระถางก็ได้ อันนี้ปลูกถิ่มๆ ไว้ อากาศร้อนก็บ่อยากฮ้อนออกมาสวนจ้ะ มันร้อนแฮง อ้าว นี่ ได้ส่ำนี่ งามอยู่
ได้ปลูกแล้ว
จ้ะ พี่น้อง ฝั่งนี้ข้าวโพด ปลูกไว้หน่อยหนึ่ง พอได้เก็บต้มให้หลานกิน บักแตงเฮาเริ่มดอกแล้วตัวลูก นี่เด้ บักแตงไทย บักแตงเหลืองๆ แบบอยู่สวนอยู่นาน่ะ นี่แม่ปลูกไว้ ออกดอกแล้ว
ก็แบบอยู่นานั่น
จ้า ก็แบบอยู่นา บักอึก็ท้าวเครือแล้ว
ป้องขึ้นเลย
พี้เด้ ทั้งพี้ ท้าวเครือแล้ว หญ้าก็ท่วม โอ้ย พี่น้อง ฝนตกมาหญ้าแฮงหลาย จ้ะ บักพริกเฮาทรงสิบ่รอดอีกแล้ว แต่ว่าก็หน่วยดกอยู่ <laughs> กำลังสิเตรียมปลูกหอมใหม่จ้ะ ขายจนบ่ยั้งแนว <laughs> ขายม่วนหลาย ขายจนบ่ยั้งแนวพี่น้อง ค่ะ ตัวนั้นมันฮกแฮงลูก เออ นี่ยังแนวซ้ำนี่ อิหยังก็บ่ได้ดูแลเลยพี่น้อง อากาศร้อน น้ำก็บ่ไหลช่วงหนึ่งหั้นนี่ ก็เลยบ่อยากปลูก แม่น บาดนี้ฝนกำลังมาตกเด้นี่ มันแล้ง พี้กำลังมาขยายไว้นิดหน่อย พอได้เก็บกินจ้ะ
แม่ปลูกอันนี้ไว้
เออ ปลูกหอมนี่ล่ะลูก
ปลูกบักนัดไว้นำ
บักนัดแม่ก็ปลูกใส่กะละมังไว้ อ้าว พาเข้าสวนตอนเลิกเรียนจ้ะ มาเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งหน้าบ้านนำก่อน ปลูกหอมไว้ใหม่ เออ
หน้าบ้านมัน
เออ น่ะ ปลูกไว้พอได้กินจ้ะ กำลังเริ่มลงมือปลูกใหม่พี่น้อง เออ ฝนตกใส่มัน
กำลังหัวหน่อย
กำลังหัวหน่อย กำลังสิห่อฟังนี่ เออ น่ะ ผักบุ้งกับตัดออกจ้ำๆ จ้ะ ก็พอได้กิน นี่หอมปลูกใหม่พี่น้อง ถ้าฝนบ่เร่งคักซุมื้อ เบิดมื้อเบิดคืน เบิดมื้อเบิดคืนนี่ก็สิรอดอยู่ พอได้แนวต่ออีกอยู่ดอกจ้ะ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ไปเฮ็ดกับข้าวต่อจ้ะ สิผัดหมูใส่กะหล่ำให้หลานน้อยกิน กำลังเลิกโรงเรียนว่าหิวข้าว แม่ก็คิดเมนู ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามจ้า อ้าว ลาท่านผู้ชมก่อนลูก
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีจ้า